สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะกับการทักทายพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำช่อง YouTube สร้างรายได้กันค่ะ มีหยังกะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเด้อค่ะพี่น้อง อีกคนหนึ่งรู้แบบนี้ อีกคนหนึ่งรู้จั่งซี้ กะมาแลกเปลี่ยน มาแลกเปลี่ยนกัน มาแลกเปลี่ยนกัน กะมาเว้าจากันมื้อละครึ่งชั่วโมง บางเทื่อก็สิไลฟ์อยู่ช่องใหญ่ช่องหลัก อันนี้เป็นช่องรอง อื้อ อิหยังเข้าตาบัดนี้ ไอ้ เราสามารถทำช่อง YouTube ไอ้ Gmail หนึ่งน่ะ ได้หลายหลายช่อง แต่ว่าบ่สามารถสมัคร AdSense ได้หลายหลายเด้อพี่น้อง Gmail หนึ่งสามารถสร้างช่องได้หลายช่อง แต่ว่า AdSense ในการรับเงินต้องมีเพียงแค่หนึ่ง AdSense เท่านั้นในการทำช่อง YouTube ก็มีกูรูหลายๆท่าน แนะนำ แนะนำทำคลิป แนะนำเยอะแยะค่ะพี่น้อง เราก็ไปศึกษารายละเอียด ในช่องของกูรูหลายๆท่าน แนวใดดีเราก็เอามาปรับใช้ในแบบของเรา บางคนก็ถามว่า ไอ้คนติดตามเท่าไหร่ถึงจะได้เงิน อืม อิหยังเข้าตาบัดนี้ คนติดตามเท่าไหร่ถึงจะได้เงินว่าซั่นเนาะ คนติดตามมีเยอะ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำคลิปลง ก็ไม่สามารถมีรายได้ได้ แต่ว่าบางคน คนติดตามเพิ่นหลาย เพิ่นเป็นเน็ตไอดอล เพิ่นก็ได้รับงานอันอื่น อย่างเช่นรีวิวสินค้า รีวิวสินค้า มาจ้างโฆษณาสินค้า สมมุติว่ามานั่งไลฟ์สดแบบนี้ อ้าว มีผลิตภัณฑ์ น้ำปลาร้า น้ำปลา หรือว่าเครื่องอิหยัง หรือว่าน้ำหอม หรือว่าเครื่องไอ้แนวแต่งหน้า ครีม เซรั่ม อิหยังต่างๆ เพิ่นเอามารีวิวแบบนี้ เพิ่นก็ได้ค่าโฆษณา ค่ารีวิว อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เพิ่นมานั่งไลฟ์สด นั่งไลฟ์สดขายสินค้า แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดแบบที่บ่ผิดกฎกติกาของระบบ รถอยู่ข้างนอกเนี่ยขี่ผ่านวุ่นวันวุ่นวัน กำลังสั่งซื้อ ไมค์ดักเสียงอยู่ ก็ กฎ หลักๆของ YouTube ก็คือ ห้ามนำคลิปดูดคลิปคนอื่นมาลง ถึงแม้สิลงไปแล้ว ได้ยอดวิวหลายก็บ่สามารถสร้างรายได้ได้ เพราะว่าไม่ใช่คลิปของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างสรรค์เอง ก็เป็น Creator Partner คือกันกับแพลตฟอร์มอื่นๆล่ะ ห้ามดูดคลิปคนอื่น ไปใช้ในเชิงพาณิชย์ นอกจากจะโดนฟ้องร้องแล้วก็บ่สามารถ สร้างรายได้ได้ เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดเอง เราต้องเป็นคนสร้างสรรค์เอง ถ่ายทำคลิปแล้วก็มาพากย์ใส่เสียง ทำแนวใดที่ให้ ท่านผู้ชมได้ประโยชน์ นั่นแหละก็คือครีเอเตอร์ สมบูรณ์แบบ ถ้าเราไปดูดคลิปเขามา อย่างเช่นว่าสมมุติว่า พี่เขาไปดูดคลิปของดาราท่านหนึ่งมา เต็มๆได้ยอดวิวหลายๆ บางเทื่อก็ ช่องอื่นเขาก็เฮ็ดคลิปดาราคือกัน ทีนี้ ก็เจอข้อหาเนื้อหาซ้ำ ถ้าสมมุติว่าผ่านการสร้างรายได้เด้อ เนื้อหาคุณซ้ำเป็นการผิดกฎนโยบายของชุมชน ทางระบบได้ปิดการสร้างรายได้เนี่ย ข้อหนึ่งอะที่พี่เขาโดนไป โดนข้อหาเนื้อหาซ้ำ เพราะว่าเฮ็ดแบบเดียวกันไง เราสามารถเอามาได้อยู่ แต่ว่าเราต้องเอามาเฮ็ด ในแบบของเรา เอามาใส่เสียง เอามาพากย์ เอามาเปลี่ยน เปลี่ยนแบบน่ะ สมมุติว่าถ่ายแบบจั่งซี้ เราก็มาใส่เสียงพากย์เฮ็ดแบบ ให้มันตลก เฮ็ดให้มันดัดแปลงไปจากต้นฉบับเดิมอะ ให้เป็นแบบของเราน่ะ ก็สามารถเฮ็ดได้ เอามาดัดแปลงบ่ให้มันซ้ำ กับคลิปของคนคนอื่นน่ะ ก็จะบ่โดนเนื้อหาซ้ำ แต่หลักๆแล้ว เราก็เฮ็ดแบบ ถ่ายทำเองนี่ล่ะ ก็จะบ่โดนข้อหา เนื้อหาซ้ำ ดัดแปลงเนื้อหาซ้ำ ดีบ่ดีเราก็จะโดนต้นฉบับ มาอ้างอิง อ้างอิงเนื้อหาลิขสิทธิ์เราก็จะเจอลิขสิทธิ์ ก็คือจั่งเพลงเนี่ยเราบ่สามารถ ไปเอาของเขามาใช้ได้ เราต้องไป ซื้อลิขสิทธิ์ ทีนี้พอจะซื้อลิขสิทธิ์แล้ว เราก็ต้องให้เครดิต ให้แหล่งที่มาของเพลงนั้น ว่าเราเอามาถูกต้องตามกฎหมาย ก็จะบ่โดนข้อหาลิขสิทธิ์ เพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงเพลงที่มีเป็นลิขสิทธิ์ ถ้าเราเฮ็ดขึ้นมาเองดีด แต่งในแบบของเราร้องในแบบของเราก็สามารถใช้ได้เป็นลิขสิทธิ์ของเรา ก็สิบ่โดนเนื้อหาลิขสิทธิ์ ว่าซั่นเขาสิมีต่อท้ายบ่ เนื้อหานี้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวห้ามนำไปดัดแปลงทำการพาเชิงพาณิชย์การค้าอหย่างต่างๆนะเขาจะมีพ่วงต่อท้าย เพราะฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงเพลงที่มีลิขสิทธิ์มือใหม่ ควรสิคำนึงถึงข้อนี้ให้ให้หนักที่สุดกับพี่น้องเรื่องลิขสิทธิ์แรงที่สุดไม่จะว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่า โดนกันทั้งนั้น โดนเรื่องลิขสิทธิ์ และกฎข้อห้ามของระบบ YouTube คือ โป๊โป๊เปลือย ถ้าเราสิใส่ชุดบิกินี่ ชุดว่ายน้ำอิหยังจั่งซี้เราต้องไปอยู่ในสถานที่สระว่ายน้ำหรือว่าอยู่ทะเลอยู่จั่งซั้นก็จะบ่โดนข้อหานี้ แล้วก็ทารุณสัตว์ทารุณเด็กเราสิมาแบบทำคลิปแบบร้ายให้เด็กน้อยซี้บ่ได้เลย จะโดนข้อหาละเมิดชุมชนอย่างร้ายแรงทันที ละเมิดเด็ก ถ้าผู้ใดไอ้แต่สมัยก่อนเนี่ย พอแต่เราเปิดช่อง YouTube แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทันที แต่ว่าที่นี่มีคนนำเด็กมาทำคลิปแบบ ตีร้ายจั่งซั้นน่ะ ทีนี้ทาง YouTube ก็เลยโดนฟ้องร้อง ก็เลยต้องจ่ายค่าเสียหายอูไปหลาย ทีนี้เขาก็เลยมีกฎขึ้นมาใหม่ว่า ต้องมีคนติดตาม หนึ่งพัน คน แล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงถึงจะผ่านการสร้างรายได้ได้ แต่ว่ากฎมาใหม่เนี่ย เมื่อคืนไปเข้าไปเบิ่งนำอาจารย์ช่องอาจารย์เสก แต่ว่าก็เบิ่งแบบคร่าวๆอะ ตอนนี้ถ้าเฮ็ดคลิป short ยอดวิว สามล้าน ภายในเก้าสิบวัน ก็สามารถสร้างรายได้ได้ว่าซั่นผ่านการสร้างรายได้ได้ แต่ก่อนนี่ต้องสิบล้าน ยอดวิวสิบล้าน ภายในสามเดือน แล้วก็คนติดตาม หนึ่งพัน คน ถ้าเป็นคลิปยาวก็ สี่พัน ชั่วโมงคือเก่า แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่แน่ใจว่า สามพัน ชั่วโมงหรือว่า สามล้าน เดี๋ยวต้องไปเบิ่งรายละเอียดใหม่ในกฎข้อนี้ว่ามันเป็นแบบใด ถ้าอยากให้ผ่านไว ผ่านกฎ ถ้าอยากได้คนติดตามเร็วก็คือเราต้องลงคลิป short หรือว่าคลิปสั้นนั่นเอง คลิปที่บ่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะก็เป็นคลิป short นั่นล่ะคนติดตามสิมาไวบางคนก็ได้ เจ็ดพัน คนภายในสามอาทิตย์ ไอ้แต่ว่าชั่วชั่วโมง ยอดรับชมชั่วโมงบ่ทันได้ผ่าน ก็ลงคลิปยาวไปก็สิได้ชั่วโมงลบลงคลิปสั้นไปก็สิได้ยอดคนติดตาม เขาก็เฮ็ดควบคู่กันไปได้ ทีนี้ก็บวกกับเราไลฟ์สด ไลฟ์สดนี่ก็สิสะสม นาทีไอ้สะสมชั่วโมงยอดรับชม มันก็จะขึ้นไวอะ บางคนตั้งเป้าไปเดะ ไลฟ์หนึ่งเดือน จะให้ผ่านกฎ สี่พัน ชั่วโมงให้ได้ เพิ่นก็ไลฟ์สดแบบ ทุกมื้อเลยก็ทีนี้ก็ไปซอยกัน เพื่อนๆนี่ก็จะไปซอยกันดัน เม้นทักทายกัน ถ้าเป็นแพลตฟอร์มสีฟ้านะ ถ้าบ่มีคนมาเม้น ก็สิบ่ได้ นาทีก็บ่ขึ้นคือเก่าต้องมีคนมาเม้นทักทาย อันนี้ว่าเราอาศัยว่าไลฟ์ล่ะ มีคนมารับชมย้อนหลังให้เรา ก็ขอบคุณ ห้าสิบสาม ล้านดวงใจ ที่เข้ามารับชมเด้อ ขึ้นแต่ตัวเลขแต่ว่าบ่มีคอมเมนต์ช่องนี้ เพราะว่าเป็นช่องรอง ช่องรองที่ ที่จริงอะสมัครจักช่อง ห้า หก แปดช่องพี่เขาสมัครแปดช่อง แต่ว่าก็คนละ Gmail คนละ Gmail อะ แต่ว่าถิ้มไปเลย บ่ได้ บ่ได้ทำต่อทำแค่สองช่องนี่ก็บ่ไหวแล้ว บ่มีแนวสิเฮ็ดคลิป คนที่เฮ็ดหลายๆช่องน่ะเพิ่นก็มีทีมงาน มีทีมงานเยอะแยะซอยกันทำ แต่ว่าผลเสียคือการแบ่งรายได้บ่ลงตัวจั่งซี้ก็ จะทะเลาะกันน่ะ เออทำคนเดียวสบายใจได้เท่าใดก็ช่าง ถ้าทำหลายๆคนนี่รายได้บ่ลงตัวเอาแล้ว ทะเลาะกันแล้ว ข้อเสียของการทำ คลิป YouTube มีทีมงานหลายๆคนน่ะ มีแอดมินซอยตอบข้อความอิหยังจั่งซี้น่ะ พอนานๆไป รายได้บ่ลงตัวก็ทะเลาะกัน ช่องแตกกระเจิงก็มี ทางที่ดีเราต้องเฮ็ด คนเดียวดีกว่าบ่ต้องมี ทีมงานบ่ต้องหยังทั้งสิ้น มันจะเป็นผลดี ระยะระยะยาวว่าซั่นเถาะ เราก็มาพูดคุยกันเรื่องการทำช่องในการ กดสร้างรายได้มีอิหยังแหน่ กดมาใหม่หรือว่ากฎเก่า ถ้ากฎเก่านั่นก็คือ กฎใหม่กฎเก่าก็สิอยู่แบบเดียวกันนั่นล่ะ ห้าม มีคลิปโป๊เปลือย ห้ามด่าทอหยาบคาย ห้าม ไอ้ดูหมิ่นสถาบัน ห้าม ละเมิดสิทธิมนุษยชนเด็กหรือว่าของใครก็ตามตามแต่ ห้ามทารุณเด็ก ทารุณสัตว์ ห้ามมีอาวุธมีดปืนอิหยังจั่งซี้ ห้ามมีโพสต์ มีเลือด มีอิหยังจั่งซั้นน่ะ ลักษณะเนื้อหารุนแรงอะ เขาจะบ่มีเลย สมมุติว่า รถชนกันเนี่ย โครม เราไปถ่ายทำจั่งซี้ก็จะโดนแล้ว คนยิงกันปังปังปังจั่งซี้ เราไปถ่ายทำโดนแล้ว เนื้อหารุนแรง ทีนี้ก็จะมีแจ้งเตือนมา หนึ่งครั้งก็จะอยู่หน้าช่องสามเดือน เพราะถ้าเราละเมิดยังบ่ทันได้ครบสามเดือนเราละเมิดอีกหนึ่งข้อที่สองแล้ว ก็จะโดนแบบไม่ให้ไลฟ์สดเดือนหนึ่งหรือว่าอิหยังจั่งซั้น ทีนี้ก็จะอยู่หน้าช่องสอง สองข้อหาแล้ว ถ้าภายในสามเดือนเราละเมิดอีกหนึ่งข้อหาเด้อ เป็นสามแล้ว ทีนี้เขาบ่อันนั้นแล้ว เขาจะปิดช่องเราแบบถาวร ทีนี้ก็สิสมัครช่องบ่ได้เลย เพราะว่าเราละเมิดกฎของเขาอย่างร้ายแรงสามครั้งแล้ว ก็สิโดนปิดช่อง YouTube แบบถาวร บ่สามารถสิไปสร้างช่อง YouTube ได้อีก เพราะฉะนั้นให้เราระวังในการข้อหาละเมิดกฎชุมชน เนื้อหาร้ายแรง อันใดที่เขาห้ามไว้ก็อย่าเฮ็ด ก็คือจั่งแบบกรณีของพี่เขาเนี่ย พี่เขาช่วงโควิด พี่เขาไปเอา ไปเอาแบบยาสมุนไพรมาต้มหรอก ก็ว่าแก้นั่นแก้นี่ได้ หายขาดจั่งซั้น โดนเลย โดนนอกข้อหาละเมิดกฎชุมชน มันบ่เป็นจริง เป็น fake news อิหยังประมาณนั้น เขาก็ เราก็จะโดนเลย พี่เขา ตอนนี้อยู่หน้าช่องพี่เขายังโดนเลยข้อหานี้ แต่ว่าพี่เขาลบคลิปไปก่อน ก็เลยพอทุเลา ถ้าเราลบคลิปไปแล้ว ลบคลิปออก หรือว่าถ้าเราบ่ลบคลิป เราตั้งเป็นส่วนตัว ตั้งเป็น private จั่งซี้ก็ ชั่วโมงรับชมเราก็ยังยัง แล้วเราก็ผ่านในข้อหานั้น เพราะว่าเราตั้งเป็นส่วนตัวแล้ว บ่ให้ออกสู่สาธารณะ คือจั่งคลิปช็อตนี่คือกัน ถ้าผู้ใดผ่านการสร้างรายได้ ถ้าไปเอาเพลง ถ้าไปเอาเพลงมาใส่ เจอเนื้อหาลิขสิทธิ์ ถ้าเรารีบลบก็บ่มีปัญหา ถ้าเราเอาไว้อยู่ในช่องจั่งซั้นน่ะ สามคลิปขึ้นไปก็สิมีผลต่อช่องเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราโดนเนื้อหามีติดลิขสิทธิ์จั่งซี้ เราฟ้าวไปลบออก หรือถ้าเราบ่ลบคลิปนั้นนะ เราเอาเพลงอื่นมาใส่ เพลงที่บ่ติดลิขสิทธิ์ใส่ก็สิบ่เป็นหยัง มันก็สิเนื้อไอ้ยอดวิวอิหยังเราก็สิยังคือเก่า ถ้าว่ามันบ่คุ้ม เราก็ลบถิ้มไปเลย เฮ็ดคลิปใหม่ เฮ็ดคลิปใหม่ก็ยังบ่สายค่ะทุกคน ยอดวิวนั่นมันขึ้นอยู่กับดวงนำ ถ้าดวงดีเราลงคลิปแบบ อุ๊ย บ่น่าสิได้ยอดวิวหลาย ได้ยอดวิวปัง เป็นล้านเฉยคือช่องของพี่เขานี่ล่ะ ลงแบบส่งเดช เออบ่คิดว่าสิได้ยอดวิว ไปเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง อ้าวยอดวิวหนึ่งล้าน จั่งช่องช่องนี้ล่ะ ยอดวิวเป็นแสน แต่ว่าส่วนมากเหรียญสิได้แค่หกเหรียญ หนึ่งจุดเก้าเก้า ไอ้จุดแปดสี่จั่งซี้ก็มี ขนาดเป็นแสนเดะ ยอดวิวเป็นแสน เพราะว่าคลิปของเราอะนาทีมันน้อย ระยะความยาวของคลิปอะสั้นเกินไป โฆษณาสิลงแบบ ละบาดเนื้อหาคลิปของเรานั่นก็บ่มีจุดเด่นบ่มีจุดขาย รายได้ก็เลยเข้าน้อย โฆษณาก็เลยเข้านิดเดียวจั่งซั้นน่ะ มันก็เป็นผลพวงในเรื่องรายได้ บางคนก็ถามว่า หนึ่งพัน ซับสไครบ์ได้เงินเท่าไหร่เพิ่นว่า คนติดตามนั่นมันบ่เกี่ยวกับการรายได้ รายได้สิมาก็คืออยู่ในในการที่เราทำคลิปถึงจะมีรายได้ แต่บางคนน่ะ เขาให้คนติดตามเยอะๆ เวลาเขาไลฟ์สดคนก็จะมาดูคลิป ทีนี้ผลพวงการขายสินค้าของเขาก็จะตามมา เขาก็จะขายสินค้า สมมติว่าเขาขายแบบเซรั่มจั่งซี้ ไลฟ์ ทีนี้เขาก็จะทักซื้อ ทักซื้อ ทักซื้อจั่งซี้ เขาไลฟ์สดคนติดตามเยอะ ก็สิมีผลพวงในการขายสินค้าของเขาในในเวลาที่เขาไลฟ์สด นั่นน่ะคือรายได้ของคนติดตามของเขา แต่ถ้าเป็นกรณี YouTube ที่ช่อง YouTube ที่ทำคลิป รายได้ก็มาจากคลิปที่โฆษณาลง ยอดวิวหลายก็ได้หลาย ก็แล้วแต่คลิปของเราสิมีคุณภาพหรือไม่ ถ้าไม่มีคุณภาพเท่าไหร่โฆษณาลงนิดเดียว รายได้ในส่วนนั้นก็จะน้อย เพราะฉะนั้นไม่เสมอไปว่าคลิปคุณยอดวิวเยอะก็จะได้เยอะ บางคลิปยอดวิวเยอะได้นิดเดียวก็มีรายได้ บางคลิปยอดวิวเป็นรองของคลิปนี้ อ้าว ได้เยอะก็มี คือจั่งของพี่เขานี่ล่ะ อีกช่องไออีกคลิปหนึ่งยอดวิวสามแสน ได้แค่จักเหรียญ ได้แค่สามเหรียญ มาอีกคลิปหนึ่งยอดวิวแสนกว่า เอ้า ได้หกเหรียญเสยไป เป็นซะอย่างงั้น ก็หลักๆ ถ้ายอดวิวหนึ่งล้านถ้าคลิปยาวนะ ยอดวิวหนึ่งล้านได้กี่บาท เพิ่นก็ตีรวมไปแล้ว ของช่องที่เพิ่นผ่านเนาะ เพิ่นก็ออกมาทำคลิปบอกว่ายอดยอดวิวช่องของเพิ่นน่ะหนึ่งล้านวิวเพิ่นได้สองหมื่นแปดพันบาท คลิปนั้นน่ะเพิ่นได้สองหมื่นแปดพันบาท แต่ว่าต้องคลิปมีคุณภาพ คนเบิ่งถึงจะได้ยอดวิวเป็นล้าน คือจั่งเฮาเจ้าข้อยนี่น้อยเนี่ย โอ้ ยอดวิวเต็มที่ได้แค่สองพัน ห้าหมื่น ของพี่เขาได้สามหมื่นมั้งเต็มที่อะ ยอดวิว คลิปยาวนะ แต่ว่าคลิปสั้นนี่ได้เป็นล้านอยู่ คลิปสั้นนี่ประเภทเฮ็ดแบบสนุกเฮฮานี่ ยอดวิวจะขึ้นดีดี เพราะว่าเราก็ไปเบิ่งเพลงที่เพิ่นใช้ได้ ก็นำมาใช้ เออ ก็แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง มาทักทายแลกเปลี่ยนประสบการณ์ พูดคุยในการไลฟ์สด เป็นการยืนยันตัวตนของเราอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้องในการไลฟ์สด บางคนก็ว่าบ่กล้าไลฟ์สดอยากอาย บ่ต้องอยากอายค่ะ เราไลฟ์สดไปเลย มีหยังถ้าเรามีสินค้าเราก็เอามาขายได้ ก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ถึงแม้สิว่าบ่มีคอมเมนต์ แต่ก็เห็นยอดรับชมคนคุณผู้ชมอยู่ อยู่ดวงตาอยู่ ก็เกือบหนึ่งร้อยท่านค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าไลฟ์หน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ
เลยอ่ะเพราะว่าปืนมันรัวยิงมาแบบนับไม่ทัน เธอบอกได้ยินเสียงปืนมาเป็นชุดแล้วเธอก็ได้ยินเสียงอะไรเลยได้ยินเสียงคนร้อง